เอาทันบ่เนาะ ทันบ่เนาะ เอา ทันอยู่ ทันอยู่ มาแล้วครับ โอ้ เกือบบ่ทันครับ ร้านตาตุ้ยครับ ร้านประจำหมู่บ้านครับ
ที่หยุดไวที่สุด
หยุดไวที่สุดในโลกครับ บะหมี่หมูแดง เอ้ย ไม่ใช่ ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงนะครับ มีแคบหมูพร้อม แต่ว่าผมเอาไปกินเอง มันค่อยกรอบกรอบกรอบ นี่ มันเหรอ เนี่ย ซองถิ่มอยู่นี่ ซองถิ่มอยู่ในถังขยะมึงนี่ น้องเขาถือกาวน้ำหรอบ่ หมอบางนึงมันถือยาสูบกาวน้ำติ นี่ครับ คุยกับตาตุ้ยอยู่ครับ พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวประจำหมู่บ้าน ไปลุยกันเลยครับ รอนั่นดิ ไปขี่ไก่ไปนี่เลยแบบนึง ซ้อมมึงดู ออกไปซ้อมมึงดู สวัสดีครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงครับ ร้านประจำหมู่บ้านนะครับ อร่อยแน่นอนครับ ว่านหัวกิน เปิดบ่
เดี๋ยว 10 โมงกว่า 11 โมงแล้วล่ะ นางว่าสิฮอด ไป 9 โมง
เมื่อใดวันเนี่ย
เสร็จแล้ว อาทิตย์ก่อน แล้วลอยกระทง
อิสราเอลบ่ อิสราเอลติ สุดยอด แซ่บกรอบๆ สุดยอดครับ เผ็ด กรอบกรอบกรอบ กรอบมาก บอกนิดนึงครับ
เอาเส้นหมี่ถุงหนึ่ง เอาเส้นนี้นะครับ เส้นหมี่ขาว
เออ
โอ้ เบ๊ะ เบ๊ะอยู่โน่น มันไปไกลโน่น ไปดูไม่ได้ ไกล
เผ็ดร้อน โอ้ เผ็ดมาก ร้านตาตุ้ยนะครับ เผ็ดมากเลย กินไม่หมดเลยครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันเทปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง bestav นะครับ